ค่ะพี่คะวันนี้นะคะ น้องพามาชมตัวนี้เลย เจ้า Royal Enfield นะคะ ตัวคลาสสิก 350 ปี 2022 นะคะพี่คะปกติรุ่นนี้นะคะ ทางร้านเราขายอยู่ที่ 119,000 บาทนะคะ แต่ใครเห็นคลิปน้องวันนี้ น้องมีส่วนลดให้ค่ะพี่คะเอาไปเลยแค่ 99,000 เท่านั้นนะคะพี่คะรุ่นนี้นะคะมีอะไรบ้างเนาะน้องมี crash bar ตัวกันลมให้นะคะ ถ้ามีกระเป๋าเดินทาง รวมไปถึง rack ข้างนะคะ พร้อมด้วยกระเป๋าข้างอีก 2 ใบนะคะ พี่ซ้ายทั้งขวานะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 3,600 เท่านั้นนะคะพี่คะรถคันนี้นะคะพี่คะเริ่มต้นดาวน์ที่ 13,000 เท่านั้นนะคะพี่คะผ่อนเดือนละ 2,300 บาท 60 งวดนะคะพี่คะต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้องพามาชมเสียงรถคันนี้กัน พร้อมกับรีวิวรอบคันให้พี่ดูนะคะมาเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสีตัวรถนะคะ สวยมากเงามากนะคะพี่คะตัว crash bar เราก็มีให้นะคะ แถมรุ่นนี้นะคะ เบาะนุ่มมากค่ะพี่คะรุ่นนี้เบาะนุ่มมากนะคะ กระเป๋าเรามีให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ Royal Enfield นะคะ ตัวคลาสสิก 350 นะคะพี่ขารุ่นนี้สวยมาก ต่อไปนะคะเรามาฟังเสียงสตาร์ทของน้องกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างพี่คะสำหรับน้องคันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ น้องพร้อมให้บริการกับลูกค้าทุกท่านนะคะพี่ขายังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนน้องนะ